สภาอุตสาหกรรมก็เป็นผู้แทนของภาคเอกชนนะครับ ก็ได้มีส่วนร่วมได้รับเชิญเข้ามาร่วมงานกาชาดไทยสภากาชาดไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็ผ่านมาแล้ว เจ็ด ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ของสภานะครับ ที่สภาอุตสาหกรรมพร้อมด้วยสมาชิกทั้งหมดเนี่ยนะได้มีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยกันทำกิจกรรมที่เป็นการช่วยเหลือสังคม แล้วก็ เข้ามา ร่วมร่วมรายการกับสภากาชาดไทยนะครับ ก็เป็นที่ยินดีว่าสมาชิกเนี่ยรวมทั้ง เจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นนะครับ ที่เข้ามาช่วยในงานที่ถือว่าเป็นงานบุญ ที่ไปช่วยเหลือสังคมนะครับ ทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะก็เป็นการที่มาช่วยหารายได้ให้กับสังคมนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับทางภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับ ทำให้สามารถที่จะดำเนินการ ลักษณะที่เป็นการทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ เพราะว่าในงานของสภากาชาดไทยเนี่ยก็จะมีสมาชิกของเราเนี่ยไปออกร้านในที่ต่างๆอยู่มากมายนะครับดังนั้นในซุ้มของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศง่ายๆ คือมาเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ จะเป็นเรื่องของเกมการละเล่น รวมทั้ง ขายขายของเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อความสนุกสนาน รวมทั้งมีการออกสลากนะครับ ที่จะทำให้ ขายสลากแล้วก็มีรางวัลนะเพื่อที่จะ นำรายได้เนี่ยเข้าสู่การช่วยเหลือสังคมนะครับ ของเรานี่ก็จะมีหลายกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องของเกมตักไข่นะครับ เรื่องของบิงโก ปาเป้าหน้าหุ่นนะครับครับผมก็จะขออนุญาตในช่วงนี้เนี่ยนะพาชม บูธของสภาแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในซุ้มนะครับ ในส่วนแรกนี้ก็จะเป็นงานที่ ทุกท่านจะได้ชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านซุ้มนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งทางสทเราเนี่ยก็บรรจงจัดสร้างขึ้นอย่างสวยงามนะครับ ให้สมพระเกียรติด้วยสำนึกในพระ มหากรุณาธิคุณ และร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดีนะครับ รวมทั้งจะได้ให้ทราบถึงประวัติความเป็นมา แล้วก็งานด้านกิจกรรมเพื่อสังคมของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยครับ ก็ส่วนใหญ่งานของเราก็รอบๆก็จะเน้นในเรื่องของความสนุกสนานเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกม สนุกสนานนะครับ เล่นได้ทั้งครอบครัวนะครับ เด็กเล็กผู้ใหญ่ ผู้มีอาวุโสเนี่ยเล่นได้หมดนะครับก็เป็นเกมตักไข่นะครับ ในปีนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อยนะครับเราก็จะมีรางวัลใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ทางคณะกรรมการอยากจะขอปิดไว้เล็กน้อยก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์นะฮะที่ร่วมมือกันนะครับในการที่จะให้การสนับสนุนเรื่องของการจัดนิทรรศการนะครับ จะเป็นร้านมาเอ่อมาร่วมรายการนะครับก็เป็นร้านแบบสบายๆนะครับสไตล์ง่ายๆนะครับ ก็มีเรื่องเสื้อผ้าบ้างนะครับ เกมบิงโกนี่ก็จะมีผู้ให้การสนับสนุนในเรื่องของของรางวัลนะครับ อยู่ จำนวนมากนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ถือว่าเป็นเกมที่มีความสนุกสนานมากเกมหนึ่งของซุ้มนี้นะครับ ส่วนที่มีส่วนสำคัญนะครับก็จะเป็นการโชว์ของรางวัลนะครับสำหรับสลากกาชาดไทยนะของสภาอุตสาหกรรมนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเราทำไปประมาณ ห้าพัน ฉบับนะครับก็ได้แจกจ่ายหรือว่าได้มีผู้ที่ให้การสนับสนุนไปจนเกือบหมดนะจะมีมาจำหน่ายหน้าร้านนี่อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็จะมีรางวัลที่หนึ่งนะครับก็เป็นรางวัลรถยนต์นะฮะโตโยต้ายาริสนะครับซึ่งดูสวยงามมากนะครับเป็นรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลที่สองนี่ก็เป็นจักรยานยนต์นะครับ ยามาฮ่านะครับฟีโน่แฟชั่นมีอยู่สี่คันนะสี่รางวัลแล้วก็จะมีทองสร้อยคอทองคำเป็นรางวัลที่สามนะครับอีกจำนวนห้ารางวัล รางวัลละหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็รางวัลที่สี่นี่ก็มีโทรศัพท์มือถือแบล็คเบอร์รี่นะครับ รุ่นเคิร์ฟแปดแปดห้าสองศูนย์นะครับจำนวนสิบรางวัล แล้วก็จะมีสร้อยคอทองคำเป็นรางวัลที่ห้านะครับ หนึ่งสลึงรางวัลละหนึ่งสลึงนะครับจำนวนยี่สิบรางวัล รางวัลเลขท้าย สามตัวนะครับก็จะเป็นสร้อยคอทองคำหนัก ครึ่งสลึงนะครับจำนวนสองร้อยรางวัลนะครับก็รางวัลต่างๆนี้ก็จะมีเพื่อความสุขสนานแล้วก็ได้ ร่วมกัน ทำบุญทำความ ช่วยเหลือสังคมนะครับ สลากนี่ก็จะมีราคาขายราคาร้อยบาทต่อฉบับนะครับ ถ้าท่านมีความสนใจก็สามารถที่จะ ลองดูนะครับเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับก็เชิญชวนให้มาร่วมสนุกกันนะครับมาเล่นเกมต่างๆนะครับรวมถึงซื้อข้าวของสนุกสนานนะครับ รวมทั้งถ้าท่านสามารถที่จะซื้อสลากนะครับร่วมร่วม ชิงรางวัลนะฮะงานจะมีตั้งแต่วันที่สามสิบมีนานะครับถึงวันที่เจ็ด เมษายนนะครับ สำหรับวันที่เจ็ดเนี่ยเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยเราก็มีมีการจับรางวัลนะครับรางวัลใหญ่นะครับรถยนต์เนี่ยท่านก็อาจจะได้ไปใช้งานนะครับโตโยต้ายาริสนะครับซึ่งเป็นรถที่ ใช้มีประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็คนนิยมกันมากนะครับสภากาชาดที่ซุ้มของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับท่านมา ได้รับความบันเทิงสนุกสนานได้ร่วมกันทำบุญแล้วก็ได้ มา ท่องเที่ยวนะครับได้ทั้งครอบครัวครับ ขอบคุณมากครับ
คุณรังสีเหลืองวารินกุลประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการจะอยู่กับเราในช่วงหน้าของการสนทนาวิเคราะห์ภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจผลกระทบจากภัยพิบัติทางด้านเศรษฐกิจที่ผ่านมานะคะแล้วก็รวมไปถึงสัญญาณดีๆที่จะมีสำหรับภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยในการวัดอัตราการเติบโตของจังหวัดนี้จังหวัดที่เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดที่ที่หลายฝ่ายอาจจะมองว่าเป็นจำเลยของสังคมเรื่องสภาพแวดล้อมหรือไม่วันนี้เรามาไขปริศนาเรื่องนี้กันแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าช่วงถัดไปนั้นเราจะเปิดสามโรงงานให้เถ้าแก่ได้เห็นถึงพัฒนาการของการพัฒนาธุรกิจภาคอุตสาหกรรมของประเทศที่นี่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ